พลพรรคนักปรุง
รสชาติและก็ความหอมของงาดำเนี่ยครับสามารถเข้าแล้วก็ผสมผสานกับแยมผิวส้มได้ดีขนาดไหนพอจินตนาการออกไหมครับ ในการทำเค้กสูตรนี้นะครับพลจะใช้เป็นเหมือนพิมพ์แซนด์วิชเค้กนะครับจะเป็นลักษณะนี้เราตรงด้านฐานเนี่ยมันจะถอดก้นได้ซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่มีเหมือนพลไม่เป็นไรเลยครับเราสามารถใช้พิมพ์คัพเค้กได้นะครับแต่เราจะต้องทาเนยด้านในก่อนครับระหว่างนี้นะฮะผมเปิดเตาอบไว้แล้วเตาอบของผมอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเตรียมเอาไว้เลยนะครับส่วนผสมแรกของเรานะครับที่เป็นพระเอกเลยก็คืองาดำครับพลต้องบอกว่างาดำเนี่ยเป็นของที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราสามารถใส่งาดำลงไปในอาหารไม่ว่าจะเป็นข้าวหวานของเราได้ก็เป็นการเพิ่มคุณประโยชน์ได้อย่างง่ายๆแล้วครับที่สำคัญครับคุณประโยชน์จะเกิดขึ้นต่อเมื่องาดำของเราเนี่ยอยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่สะอาดถูกสุขอนามัยนะครับและอย่างวันนี้นะครับเราใช้งาดำทั้งหมดห้าสิบกรัมซึ่งพลก็ได้ตวงไว้แล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปบดครับผม อ่าบดให้เขามีลักษณะป่นๆแบบนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ งานะครับไม่ว่าจะสีอะไรเนี่ยก็มีสรรพคุณทางโภชนาการดีๆมากมายนะครับมีสารอาหารมีแร่ธาตุอยู่มากมายหลายชนิดทีเดียวเวลาที่เรารับประทานงาเป็นประจำนะครับเขาจะช่วยบำรุงหลอดเลือดบำรุงหัวใจแล้วก็ลดการอักเสบนะครับทำให้ระบบการหายใจดียิ่งขึ้นแล้วยังช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคกระดูกพรุนด้วยครับและสำหรับสูตรนี้นะครับเราใช้ไข่ไก่ทั้งหมดสามฟองฮะ ส่วนเนยนะครับเราใช้นิดเดียวฮะแต่เราจะต้องนำไป ละลายก่อนนะครับ สำหรับตัวไข่ของเราเนี่ย ใส่น้ำตาลลงไปเลยครับ เราก็จะนำมาตีบนหม้อน้ำร้อนครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะนำมาตีต่อครับ เราจะตีให้ถึงระดับที่เขาเรียกว่า ribbon stage นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเราดูกันครับ เห็นถึงผลลัพธ์ไหมครับอันนี้ฮะที่เขาเรียกว่า ribbon stage นะครับเวลาที่เราทิ้งส่วนประกอบลงไปแล้วเนี่ยนะครับ มันจะทิ้งลายไว้เหมือนริบบิ้นเป็นเส้นๆบนด้านหน้านะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือว่าเนยละลายนะครับ ตะล่อมเบาๆครับผม เสร็จแล้วนะครับ แป้งสาลีครับร่อนลงไปครับผม ส่วนประกอบของงาดำใส่ลงไปหมดเลยครับ เอาละ ใส่ส่วนผสมลงในถุงบีบครับ แบ่งใส่พิมพ์เท่าๆกันนะครับ เนื่องจากเค้กของเราชิ้นเล็กนะครับใช้เวลาอบไม่นานครับสิบนาทีเท่านั้นครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะพักเขาให้เย็นตัวลงก่อนนะครับระหว่างนี้นะฮะผมก็มีตีวิปครีมไว้ เราจะใช้สำหรับเป็นไส้นะครับ การที่เราจะทำให้เขาเป็นแซนด์วิชนะครับเดี๋ยวเราจะต้องผ่าตรงกลางออก วันนี้นะฮะเพื่อตอกย้ำรสชาติของส้มอันนี้ครับพลจะใส่ marmalade ครับ หลายๆคนนะครับมีคำถามว่าเอ๊ะเจ้า marmalade เนี่ยมันต่างกับแยมทั่วไปยังไงต่างกันนะครับแยมเนี่ยเขาจะทำจากผลไม้แบบทั้งลูกนะครับแต่ marmalade เนี่ยเขาจะใช้ส่วนประกอบของน้ำแล้วก็ตัวผิวนะครับโดยเฉพาะ marmalade ตัวที่พลใช้เนี่ยต้องบอกเลยว่า แน่นไปด้วยเปลือกส้มนะครับหรือผิวส้มนั่นเองเอาละเพื่อตอกย้ำรสชาติของส้มนะครับผมจะใช้ส้มแมนดารินนะฮะ นะครับเราจัดแต่งลงรอบๆครับผม ผมมีตีวิปครีมไว้นะครับเราก็ใส่ลงไปไม่ต้องเยอะนะฮะแค่นิดหน่อยพอละ นี่นะครับพอจะเป็นแซนด์วิชเค้กเราก็ต้องปิดด้านบนฮะ เดี๋ยวเราก็จะจัดลงจานสวยๆพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ โรยไอซิ่งเพื่อความสวยงามนิดนึงนะฮะ ต้องบอกว่า พอดีคำนะครับหนึ่งคนรับประทาน รับรองครับว่าคำเดียวไม่พอแน่นอนครับ
พลพรรคนักปรุง